กองทุนพลังงานสะอาดถึงเวลาวิกฤตหรือได้เวลาโอกาสไปดูพร้อมกันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมออฟณัฐกิจวันนี้จะพาทุกท่านไปดูกับภาพรวมแล้วก็แนวโน้มกองทุน เค ที Green ไปพร้อมกันครับในช่วงที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดเป็นหุ้นกลุ่มที่เผชิญกับแรงกดดันค่อนข้างมากโดยถูกแรงกดดันจากสามปัจจัยด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ความล่าช้าของนโยบายสนับสนุนจากทางภาครัฐ สอง ปัญหาทาง supply chain ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนการผลิตที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าต้นทุนในการขนส่งที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นและ สาม ราคาพลังงานฟอสซิลแบบดั้งเดิมที่ปรับตัวลงในช่วงที่ผ่านมาซึ่งทำให้ความน่าสนใจของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดปรับตัวลดลงตามไปด้วยครับ ในมุมมองของทางผู้จัดการกองทุนหลักนั้นมองว่าแรงกดดันต่างๆอาจจะยังไม่สิ้นสุดลงในเร็วๆนี้แต่ด้วยระดับราคาที่ปรับตัวลงมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจพร้อมกับประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ทางผู้จัดการกองทุนหลักมองว่าหุ้นกลุ่มนี้มีความน่าสนใจอีกครั้งครับนอกจากนี้ด้วยปัญหา supply chain ต่างๆที่เริ่มคลี่คลายลงรวมถึงนโยบายสนับสนุนจากทางภาครัฐที่เราเริ่มเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยสนับสนุนหุ้นกลุ่มนี้ครับ กองทุน เค ที Green จะเข้าไปลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมหลักได้แก่ Schroder ไอ เอส เอฟ Global Energy Transition ซึ่งจะมีกลยุทธ์การลงทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นพลังงานสะอาดโดยเฉพาะซึ่งจะเข้ามาสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ปัจจุบันนี้เราหันมาให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานทดแทนและพลังงานสะอาดเพิ่มมากขึ้นโดยสังเกตได้จากนโยบายของทางภาครัฐหรือแม้แต่ในกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าที่ปัจจุบันผู้บริโภคให้ความนิยมเพิ่มมากขึ้นครับนอกจากนี้นะครับจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นว่าหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับก็ต่างพากันพยายามลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติหรือว่าพลังงานฟอสซิลแบบดั้งเดิมและหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นครับเรามาดูห้าอันดับหุ้นที่กองทุนหลักถือครองสูงสุดกันดีกว่าครับ หนึ่ง Vestas Wind System ซึ่งเป็นผู้ออกแบบผลิตและพัฒนารวมถึงให้บริการที่เกี่ยวข้องกับกังหันลมเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าชั้นนำระดับโลก สอง Solar Edge บริษัทเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาและจัดจำหน่ายอินเวอร์เตอร์ที่ใช้สำหรับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มผลิตภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าและยังจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กักเก็บพลังงานและซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องด้วยครับ อันดับ สาม Enphase Energy บริษัทเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาและจัดจำหน่ายอินเวอร์เตอร์สำหรับแผงโซลาร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าและยังจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ช่วยกักเก็บพลังงานและแท่นชาร์จไฟฟ้าด้วยครับ อันดับ สี่ Umicore บริษัทเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านเทคโนโลยีวัสดุหมุนเวียนที่ใช้ความเชี่ยวชาญทางด้านวัสดุเคมีและโลหะวิทยาครับและลำดับสุดท้ายลำดับที่ห้า ซินหยีโซล่าบริษัทเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาผลิตและจัดจำหน่ายกระจกเซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์สัญชาติจีนเจ้าใหญ่ระดับโลกครับ ในมุมมองของบลจ.กรุงไทยของเรานะครับถึงแม้ว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีความผันผวนอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่จากปัญหาการขาดแคลนพลังงานที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศนะครับที่เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในประเด็นของสังคมเราจึงมองว่าหุ้นกลุ่มพลังงานสะอาดนะครับที่จะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนผ่านจากการใช้พลังงานฟอสซิลแบบดั้งเดิมนะครับมาสู่การใช้พลังงานสะอาดแบบรูปแบบใหม่นะครับก็จะได้รับประโยชน์จากเทรนด์นี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับหุ้นในธีมพลังงานสะอาดสามารถคอมเมนต์แล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน